ตั้งแต่เดือน
เมื่อก่อนฟังใคร
เมื่อก่อนฟังอาจารย์ประโมท
อืมแล้วได้อะไรนานไหมฟัง
สามปี
โอ้โหแล้วได้อะไรจากนั้น
ก็ได้อยู่
ได้อะไร ได้สัญญา
เยอะ <laughs> รู้สึกตัวอะไร
ใช่ไหม อืม
พวกนี้
ไม่เรากลับมาคิดกับตัวเองเลยเราเลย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 รู้สึกตัวแค่นั้นแหละ จริงๆเรารู้สึกตัวมาตั้งนานแล้ว
คือฟังแล้วเขาก็ให้ดูจิตเงี้ย
ดูยังไงอะดูจิต
ดูจิตเวลาเราคิดอะไรให้รู้ทันนะพูดอะไรให้รู้ทันทำ
นั่นแหละกิเลสตัวรู้ทันคือตัวกิเลส นั่นแหละตัวองค์ความรู้อ่ะตัวที่เขาไปรู้ทันอ่ะนั่นแหละคือตัวกิเลส ผมจะบอก ไปสร้างตัวรู้ตัวนี้ขึ้นมา
มาทำมาฟังของหลวงปู่ดูลบ้างฟังอาจารย์ประโมทบ้าง
อืม
อย่างเงี้ย
อืม เขาเขาให้สร้างองค์ความรู้เขาเรียกสร้างมานะทิฏฐิตัวนี้พอมันรู้แล้วมันออกยาก มันจะเป็นตัวอุปสรรค อืมตัวรู้ทันเนี่ย เขาเรียกว่าอุปทานซ้อนอุปทาน คือธรรมชาติมันสมบูรณ์อยู่แล้วทำไมต้องไปรู้ทันมันนะ เวลามันโกรธพอใจไม่พอใจมันก็รู้อยู่แล้วดิ
จะไม่ส่งจิตออกนอกเขาให้แบบ ดูจิตดู
เพ่งตัวเอง
อ่ะใช่
มันเป็นฌานนะแบบนั้นน่ะ การเพ่งคือฌานนะ มันไม่ใช่ญาณนะ คำว่าญาณเนี่ย อาสวะขยญาณเนี่ยญาณที่จะไปไปถึงอาสวะเนี่ยไปถึงเป็น ระดับญาณน่ะปัญญาจนไปถึงระดับ อาสวะขยญาณของพระราไม่ไม่ใช่การเพ่งตัวเองนะ มันเป็นธรรมชาติที่มันเห็นเองนะ เออ ถ้าการเพ่งตัวเองเนี่ยมันเป็นฌานนะ เออตอนเพ่งกันอะเพ่งตัวเองมันไม่เห็นอะไรหรอก มันก็ดูจิตดูว่างๆอยู่นั่นน่ะดูความนิ่งเฉยอยู่นั่นน่ะ เออพอมันคิดอะไรปั๊บเนี่ยมันออกไปคิดปั๊บเนี่ยมันมาคิดต่อไงมันมาสร้างองค์ความรู้ไง มาสร้างตัวรู้ขึ้นมาเอ้ามันคิดเออให้เราดูจิตเอออย่าไหลไปตามความคิดแต่มันสร้างองค์ความรู้อยู่ตลอด พอมันได้องค์ความรู้ตัวเนี้ยพอมันคิดขึ้นมาปั๊บมันมันสติมันระลึกได้ของมันอยู่แล้ว พอระลึกได้ปั๊บเนี่ย มันก็มีตัวรู้ตัวหนึ่งขึ้นมาสอนเราอ่ะ อืม นั่นแหละตัวกิเลส อืมสร้างตัวรู้แล้วสร้างก็ สร้างผู้รู้ขึ้นมาแล้วก็ทิ้งผู้รู้ยากอีกมันจะทิ้งได้ไงมันเป็นองค์ความรู้ความรู้ขังมันไว้อะ หลงกันอยู่นั่นน่ะ เออ นั่นแหละหลอกตัวเองสร้างองค์ธรรมขึ้นมาน่ะ องค์ความรู้ก็คือองค์ธรรม แล้วก็คิดว่าตัวเองเห็นธรรมมีปัญญารู้ตัวทั่วพร้อมคิดไปเรื่อยเปื่อย เออเพราะองค์ความรู้ไง ที่พระเจ้าบอกโอ้โหนี่แม่งตัวหนักเลย มันไม่ใช่ตัวปัญญานั่นเป็นตัวกิเลส ตัวนี้แหละตัวนี้มันถือดี มันเป็นทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนด้วยมานะก็คือความรู้ไง ทิฏฐิ ทิฏฐิที่มิจฉามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็น แต่มันเห็นผิดไง ไปสร้างความรู้คือมานะไง เออทีนี้พอจิตมันฟุ้งซ่านมันได้ความรู้แล้วมันก็มาระงับไว้ด้วยการดูความว่างๆความนิ่งเฉยไว้ถูกไหม นั่นแหละหาภพภูมิอยู่เพื่อจะหนีจาก ขบวนการพวกนี้ ก็ไปสร้างสร้างสัญญาไว้ต่างๆแล้วแต่สัญญาตัวไหนที่อาจารย์ตัวไหนบอกมันพอใจตรงไหนมันก็สร้างไว้ตรงนั้นน่ะ
มันก็จะให้ดู ไม่ส่งจิตออกนอกให้ดูถ้าออกไปก็ให้รู้ทันแล้วก็เอากลับคืนมา
เออ เอากลับขึ้นมาก็มารักษาไว้สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็น
ถูก
เออเพราะมันไม่
เที่ยง
เออ รักษามาอยู่สามปี อืมแล้วมันจบไหมล่ะหมดตัวตนไหม อืม
ก็ได้แค่นั้นแหละ
ก็ได้แค่ความรู้ว่าอ๋อนี่กระทบนะปัสสะเออเราต้องรักษาจิตอยู่แค่นั้นใช่ไหม นะ ตอนแรกมันไม่เคยรู้จักแบบนี้มันก็เลยไม่มีความรู้ พอไปฟังเริ่มรู้กลับมาเริ่มรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยรักษาตัวรู้ไว้อย่างเดียวพอมันเผลอไปคิดแล้วก็กลับมารู้ตัว รักษาตัวกิเลสไว้อย่างดีเลย เออ เออ ทิ้งก็ไม่ได้ ถ้าทิ้งเดี๋ยวมันไม่รู้ตัวเดี๋ยวมันหลง เออ <laughs> เออนี่แหละเห็นไหมล่ะ เออจะไปรักษามันทำไม เออ จะไปดูอะไรมันก็เห็นหมดแล้วเนี่ย มันไม่เกิดญาณมันมีแต่เพ่งที่สอนกันอยู่ดูดูจิตดูกายน่ะนั่นแหละฌานหมดเลย เพ่งหมดอ่ะ อืม ไอ้ที่ดูตัวเองเนี่ย มันไม่เป็นธรรมชาติผมบอกมันใช้ชีวิตลำบาก พอเพ่งเข้าไปตัวเองปั๊บอะไรก็ไม่ได้ทีเนี้ยมีตัวแต่ตัว กฎเกณฑ์เข้ามาประดาประดังเลยต้องถือศีลด้วยต้องโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ได้ได้เพียรให้มากๆปฏิบัติให้มากๆมาทั้งกระบวนการเผลอไม่ได้ต้องคอยมีสติไว้นู่นนี่นั่นอยู่อย่างนั้นแหละทีเนี้ยเกิดกระบวนการกระทำขึ้นมา อืมเป็นตัวเป็นตนทีนี้ก็อยู่กับโลกไม่ได้ อืม ทีนี้ไม่สงบอะ วุ่นวายพอโลกวุ่นวายทีเนี้ยอยากอยู่สงบอยากวิเวก แต่ตัวเองบางคนถึงขั้นไปบวชในป่าในเขาไปนั่งในถ้ำในอะไรเนี่ยนี่ไงมิจฉาทิฏฐิคือการเห็นผิดผู้สอนก็ยังไม่เห็นแจ้งยังหลงอยู่ แล้วก็ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์สอนเรา อืม
พอมาฟังอาจารย์แล้วก็พยายามจะปล่อยออกจากตรงนั้นไงมันก็เลยเป็นแบบ
อืม มันพยายามไม่ได้เพราะมันรู้แล้วเนี่ยมันปล่อยไม่ได้ มันจะพยายามมันอาจารย์วิทย์ไม่ได้ให้พยายามปล่อยหรือวางไง ไม่มีเรื่องแบบนี้ไง ต้องสว่างเลย
คือจะออกจากตรงที่อยู่กับตัวเองแบบ ดูจิตอย่างเงี้ย
เออ
อยากจะออกจากตรง
ก็ ไปสร้างสัญญาไว้ไง ไม่มองข้างในไว้อะมันเป็นสัญญา
ไม่มอง
ก็เหมือนพวกไปจับลมนั่นแหละก็สร้างไปสัญญาสร้างกับลมหายใจไว้ก็จับ ทีนี้มันก็ไม่เป็นธรรมชาติก็อึดอัดบางคนหายบังคับตัวเองหายไปจนเป็นออโต้จะเอาเป็นออโต้ก็จะตัดไปหลงผิดไงไปติดกรรมกับเขาไง ไอ้คนที่สอนเนี่ยหนักเลยกว่าเขานะผมจะบอก ทีนี้ก็กลายเป็นสันนิบาตอะติดอยู่กับลมอยู่งั้นนะซึซ่าซึซ่าตัดระบบทุกอย่างออกหมดก็เลยไม่เห็นระบบไง ว่ามันเกิดดับยังไงมีแต่รู้รู้ว่ามันเกิดดับเนี่ยคิดเอาเองหมดอะ เออแต่สัญญาก็มาเกาะลมอยู่งั้นน่ะ มันจะไปพ้นได้ไงอ่ะแล้วเวลาลมดับจะไปเกาะตรงไหนอ่ะ เออเวลาคุณจะตายคุณจะไปดูจิตตรงไหนไปดูกายตรงไหน กลับมารู้ตัวยังไงเวลาจะตายอ่ะ เฮ้อ เฮ้อ ตัวก็จะดับอยู่แล้วอ่ะมันจะกลับมารู้ยังไง เออ สติมันหายหมดแหละเวลาคนเราจะตายเหมือนคนจะหลับอ่ะ คนใกล้จะหลับสติสัมปชัญญะมันจะเริ่มจะเริ่มหายไป ไม่งั้นมันไม่หลับถ้ามีสติตลอดเวลาไม่หลับมันตื่นตลอดเวลาก็ตายถึงมันผิดธรรมชาติเป็นไปไม่ได้ไงคนเราอดหลับอดนอนไม่เกินวันสองวันสามวันก็ไม่ไหวแล้วร่างกายอ่ะ นะฮะ ถ้าอดได้มันก็จะเป็นบ้าทีทีเนี้ยความคิดมันเยอะมันไม่ได้พักผ่อนสมองสมองมันทำงานหนัก ความคิดมันจะเต็มไปหมดทีเนี้ยมันควบคุมตัวเองไม่ได้มันไม่มีกำลัง มันจะหลอนมันจะเป็นบ้าเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญา อืม เรากำลังผิดทำผิดธรรมชาติพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องแบบนี้ มีแต่ไอ้พวก หลวงปู่หลวงตาบ้าบออะไรเนี่ยสอนไปทั่วไม่ถึงทำกันไง อืมให้คนไปกระทำนู่นทำนี่ ตัวดูตัวรู้น่ะคือตัวกิเลสเลยผมจะบอกไปสร้าง ไปสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ อืมแล้วคิดว่าตัวเองจะจบตัวตนเก่า พ้นจากกิเลสพ้นจากโลกแต่ไปสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาภพภูมิใหม่ขึ้นมา หาที่อยู่ที่อาศัย มันออกไม่ได้ไง มันออกจากสัญญาสังขารวิญญาณไม่ได้ไง นะฮะมันหลงอยู่ไง มันก็ต้องสร้างเกราะคุ้มกันมันปกป้องมันเพื่อมันจะไม่ไปไม่ไปไปหลงเข้าไปในความคิดบ้างไม่มันคิดเอาเองของมันอ่ะมันประมวลเอาเองของมันอ่ะ เออมันแล้วมันหาวิธีอยู่เฉยๆบ้างว่างๆบ้างอย่างนั้น ให้ดูระลึกไว้ตรงนั้นบ้างศูนย์กลางกายบ้างหน้าผากบ้าง ระลึกไว้ในใจบ้างระลึกไว้ในลมบ้างระลึกกับพุทโธบ้าง ระลึกกับการรู้ตัวบ้างเห็นไหม มีแต่คอยรักษาไว้ จนตายอ่ะพอใกล้จะตายมันรักษาไม่ได้ทีเดียวขันมันไม่ครบ กายมันไม่มีมันจะไปรักษาไว้ตรงไหนไอ้ที่เราไปอยู่กับลมก็อยู่กับกายนะ มันมีกายอยู่นะไปพุทโธก็มีกายนะเขาเรียกว่ารูปหมดเลย เออไประลึกไว้ว่างๆก็เป็นรูปมันอยู่ในสัญญาหมดเลยพวกเนี้ยเป็นรูปหมดเลย มันยังไม่พ้นจากรูปไง มันยังมีเราอยู่ไง อืมหมดแล้วทำมาสามปีแหละฟังมาหมดความเป็นเรายัง
ไม่รู้ <laughs> มีเราอยู่
เออมีเราทำอยู่มีเรารู้อยู่มีเราทุกข์อยู่
ใช่
มีเราสุขอยู่มีหมดทุกทุกตอนที่มันปรากฏขึ้นมาใช่ไหม เออ นั่นไงผมถึงฝากเตือนไง คนพวกนี้เลิกซะเลิกสอนคนผิดๆซะตัวเองยังไม่ถึงธรรมยังไม่เห็นธรรม ยังไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเองแต่ถ้าตายังไม่เห็นแจ้งยังไม่สว่างมีแต่หลงรู้หลงคิด แล้วก็พาเขาไปดูจิตดูนู่นดูนี่ เออไปดูความว่างๆเนี่ยมึงไปดูอย่างนั้นมันไม่คิดแต่มันก็ว่างอยู่
อาจารย์ อาจารย์อุดรก็ฟังอยู่ สองสามเดือน
อืมแล้วเป็นยังไง
ก็ให้ดูความว่างเหมือนกันอยู่กับความให้อยู่กับความว่าง
เออ แล้วพุทธเจ้าสอนความว่างเหรอพุทธเจ้าไม่เคยสอน พุทธเจ้าสอนเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนี่ เออ สอนการรู้ตัวเนี่ย เนี่ยสติระลึกได้การรู้ตัวที่สมบูรณ์อยู่แล้วในมนุษย์แต่เราไม่รู้จักไม่เข้าใจ ไม่มีปัญญามีแต่มัวคิดหาวิธีรู้ตัว คิดหาวิธีมีสติทั้งๆที่มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ถูกสอนให้เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิ อืม แค่นั้นเอง มีแต่สอนให้ไปฝึกเอา เออ มันเลยไม่เป็นกำลังของการเห็นถูกมันเลยไม่เกิดสัมมาไงมันเลยเป็นมิจฉาสติการไปฝึกสติก็เป็นมิจฉาสติ การไปฝึกสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิ การไปเพ่งไปอะไรเป็นฌาน เพ่งเนี่ยเขาเรียกว่าฌานนะ การเพ่งก็คือการดูตัวเองอ่ะการดูกายดูจิตอะไรเขาเรียกว่าการเพ่ง เออโดยต้องไม่ต้องนั่งหลับตาเพ่งไงมันเพ่งในขณะตื่นนั่นแหละเขาเรียกว่าฌาน ญาณมันอีกต่างหาก ญาณนี่มันไปพร้อมสติการระลึกรู้ เวลาเราเพ่งปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะต้องรักษาสติทันทีในการเพ่งต้องรักษาการรู้ตัวมันจะมีการรักษาปรากฏขึ้นทันทีเลย เออแล้วมันจะแสวงหาตัวนิ่งเฉยตัวว่างเพราะการเพ่งปุ๊บมันจะได้ตัวว่างตัวเฉยไง แล้วก็ไปเชื่อว่าตรงนั้นคือนิพพานคือการหลุดพ้นคือตัวใครเห็นอย่างนั้นน่ะใครสร้างตรงนั้นไม่ได้เนี่ยมันจะพ้นจากขันธ์ห้าไงมันหลงมโนกันอยู่ เลยเลยไม่เข้าใจธรรมชาติที่มันสมบูรณ์อยู่แล้ว คือตรงนี้มันมีอยู่แล้วมันสมบูรณ์อยู่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยร่างกายขันธ์ห้าอายตนะหกเนี่ย แค่เรายังไม่สว่างยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมแค่นั้นเอง เรามัวสารวนอยู่ในขันธ์นั่นแหละ เออแล้วก็หาวิธีปฏิบัติอยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละ เพื่อจะหนีจากอะไรหนีจากร่างกาย เออรูปหนีจากเวทนาอารมณ์ มันหนีไม่ออกหรอกเพราะเรารู้จักมันมานานแล้วมันเป็นธรรมชาติของมัน หนีจากความคิด อืมการปรุงแต่งทั้งหมดแล้วก็ไปหลบอยู่กับสัญญาอารมณ์บ้างสัญญาว่างบ้างสัญญาเฉยบ้างแค่นั้นแหละมันจะพ้นได้ไง มันจะพ้นจากสัญญาได้ไงมันก็ยังมีเราอยู่ มีเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเราเป็นคนดีมีเราถือศีลมี มีเรารู้เห็นอยู่อะ เออ มันไม่มีแบบนั้นพระเจ้าจะไม่ได้สอนแบบนั้นมันทำตรงนั้นมันมืดบอดอยู่ สัญญาเธอยังมืดบอดอยู่ อย่างเก่งเธอก็รู้ทันความคิดแค่นั้นแหละ อืมแล้วใครรู้ทันน่ะ เราอีกอ่ะความรู้ของเราที่เราไปศึกษามานั่นแหละเราเลยรู้ทันไง ตอนไม่ศึกษามันมันไม่มีความรู้มันก็เลยไม่รู้ทันน่ะไล่ความรู้เขาเรียกว่ามานะ มานะทิฏฐิอัตตาตัวตนนะ มีผู้รู้ ผู้รู้ธาตุรู้บางคนก็สมมติในธาตุรู้ แต่ธาตุรู้ไม่มีรูปร่าง มันรู้ของมันเองนะ ปรุงแต่งไปเรื่องเปื่อย ก็มึงไปสร้างไว้ไงมันถึงรู้ไง ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เคยรู้จักแก้วเนี่ยเราเห็นเราจะรู้จักไหม ถ้าเราไม่เคยรู้จักแก้วเนี่ยพอเราไปเห็นเราจะรู้จักว่ามันเป็นแก้วไหม เออ นี่ไงสร้างความรู้ขึ้นมาแล้วก็เชื่อว่าตัวเองรู้จริงๆฉลาดจริงๆ ไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักแก้วกูไอ้กูเก่งกว่ามึงกูรู้จักแก้วมึงยังไม่รู้จักอยากสอนเขาแค่นั้นแหละ นี่ไง เรื่องของความรู้ไม่จบสิ้นหรอก อาจารย์ยิดไม่เห็นรู้อะไรเลยไม่จำอะไรเลยไม่คิดอะไรเลยแต่มีหมดทุกอย่างทั้งคิดทั้งจำทั้งรู้ ไม่เห็นโกรธเลย ไม่เห็น ไม่โกรธเลยสุขใจทุกข์ใจอ่ะไม่เห็นเลย ไม่มีความโกรธแต่ถ้าคนมาด่ามี อืม ไม่มีหัวเราะถ้าไม่ถ้าไม่สุขใจไม่มีหัวเราะ อืม มันต้องมีเหตุปัจจัยมาก่อนมันถึงมี ถ้างั้นมันก็ไม่มีอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นอาจารย์สอนนี่ให้รู้จักเหตุปัจจัยและเห็นการเกิดของเหตุปัจจัย อืม เห็นต้นตอของมัน การไปดูจิตดู ความดูความคิดดูกายมันจะเห็นอะไรดูความคิดจะดูยังไงเวลาเราดูมันไม่คิดหรอกมันมีแต่ความว่างเวลาเราดูอะเวลาเรามองเข้าไปตัวเองมันมีแต่ความว่างเลย มันไม่เห็นอย่างไรความว่างความนิ่งเฉยอ่ะ เออ ถ้าเราไม่ดูสิมันแม่งเต็มเต็มเลยออกมาเต็มเลยพอเราไปดูปุ๊บเราไปกดมันไว้ไง อืม ไปเพ่งมันอ่ะ เออพอเพ่งปุ๊บมันก็คิดไม่ออกไงแต่ตอนคิดเนี่ยโอ้ไม่รู้ตัว มันมาตอนไหนยังไม่รู้ไม่เห็นเลย นี่ไง ที่เขาบอกว่าตอนเห็นมันไม่คิดตอนคิดมันไม่เห็นน่ะ อืมมันมัวแต่ดูอยู่ไง มัวแต่ดูแต่สิ่งนั้นพอมันปรุงแต่งมันไม่เห็นไง เขาเรียกว่าการเพ่งการเพ่งนี่มันจะมันจะเป็นสภาพที่ว่างเปล่า หรือเฉยๆอยู่ การที่เพ่งเข้าไปในตัวเอง นะ อืม
ถ้าคิดแล้วรู้ทันปุ๊บรู้ทันปุ๊บอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันมีตัวรู้ทันเนี่ย มันไม่เป็นธรรมชาติ เอาแล้วถ้ามันรู้ทันมันหมดตัวตนไหมคุณก็รู้ทันมานานแล้วนี่ มันยังมีมันจบตัวความเป็นเราได้ไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้นมันมันมีประโยชน์อะไรล่ะ เสียเวลาไหมล่ะ พระเจ้าถึงสอนให้ดับตัวตนน่ะให้พ้นจากอุปทานตรงนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับรู้ทันนะ ก็มันรู้อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องไปรู้ทันมันนะ ฮะ
ก็เขาสอนอย่างนี้ว่า ถ้าคิดแล้วรู้ทันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็คือรู้ทันปัจจุบัน
อะไรไม่รู้แล้วก็ตัวคิดตัวใหม่เลยแหละตัวสัญญาตัวใหม่ตัวกิเลส
ไม่ใช่ไปคิดคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่อยไปรู้อย่างนี้ไม่ได้เขาบอกถ้าคิดปุ๊บให้รู้ปั๊บ ตาม
ใครไปรู้ล่ะมันมีตัวตัวตั้งใจไหมล่ะ ตัวเจตนาไหม ที่ไปรู้ทันใช่ไหม
ค่ะ
สร้างความรู้ไว้ใช่ไหมเจตนาคือ
ความคิด
เจตนาคือ ยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
ยังไม่รู้
เอาแล้วเห็นไปฟังเขาผมพ่อผมว่าตั้งนานยังไม่รู้เลยเจตนาคือกรรม
แต่
กรรมคือ
การกระทำ
เออ หมวดเจตนาคือ
หมดกรรม
เออ ไปเจตนาสร้างความรู้ขึ้นมาทำไม ในเมื่อมันสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยจะคิดอะไรมันก็รู้อยู่แล้วนี่ เออทำไมต้องไปรู้ทันต้องสร้างตัวตนขึ้นมาอีกอ่ะ สร้างอุปทานขึ้นมาอีกอะ แล้วมันจะดับมันจะดับตัวเนี้ยตัวกิเลสเนี่ยตัวมโนเนี่ยเสือกไปสร้างมโนขึ้นมารู้ทันอีก เออ โอ้ยตายห่าเลย บนโลกใบนี้ไปสร้างองค์ธรรมขึ้นมาน่ะองค์ความรู้ขึ้นมาก็เลยหลงกันอยู่นั่นน่ะ หลงรู้เท่าทันอยู่น่ะพูดกันเต็มบ้านที่มันเอ้ยรู้เท่าทันความโกรธ ความคิดโถ่เอ้ยมึงคิดเอา มึงสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเวลาเขาด่ามึงโกรธไหมล่ะก็ยังโกรธอยู่เหมือนเดิมเอาของมันเป็นอย่างนั้นน่ะคนด่าไม่โกรธมึงก็บ้าสิ เออทำไมไม่รู้เท่าทันตั้งแต่ก่อนเขาจะมาด่าอีก เฮ้อจะได้ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องรู้เท่าทันไงตรงเนี้ย รู้เท่าทันก่อนไม่ดีกว่าเหรอ เฮ้ยมันจะดังด่ากูนี่หว่าเฮ้ยกูกูไม่ไปคุยกับมันเว้ยนี่ไงรู้เท่าทันแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เออ ทำไม่ได้อะสิ เออ โถเอ้ย ไอ้พวกรู้เท่าทันเนี่ยนั่นแหละไอ้พวกหลงอยู่สร้างสร้างความรู้ขึ้นมาสร้างอุปทานขึ้นมาใหม่สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ แล้วมันออกจากตัวนี้ไม่ได้ พอมันได้ตัวนี้มามันชื่นชมมันดีใจ เออไอ้องค์ความรู้ตัวเนี้ย ก็เหมือนผมบอกตอนแรกอะ ถ้าคุณไม่รู้จักแก้วเนี่ยคุณมองผ่านคุณจะไม่รู้จักมันเลย แค่นั้นเอง อืม อันนั้นมันเป็นกระบวนการหลอกหลอกเราธรรมะพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นคือแสงสว่างคือการเห็นธรรมการเห็นกระบวนการทั้งหมด รู้เนี่ยมันรู้มาตั้งนานแล้ว เออ
เห็นยากอาจารย์
เฮ้
เห็นยาก
อะไรนะ
เห็นยาก
ไม่ยากเดี๋ยวผมจะพาคุณเห็นเอง โธ่ขี้เป็ด คุณจะสว่างแค่ไอ้ความสว่างมันเป็นเรื่องยากไง แต่มันจะค่อยๆสว่างไปถ้าสว่างทีเดียวก็ ละล้าไง อยู่ที่ว่าเหตุปัจจัยมันจะเหมาะขนาดไหน นะฮะ มันไม่มีอะไรเห็นยากหรอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็น
เออง่ายไหม
ง่าย
เออทำให้มันยากสิ ทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ก็เห็นอยู่
เออ เอากันนี้ไง เดี๋ยวจะทำให้เห็นอีกแบบ ตรงนั้นมันเร็วที่สุดเลย เราหลุดออกจากตรงนั้นไม่ได้คนบนโลกใบนี้มันเลยสอนให้รู้ทัน เพราะอะไรเพราะมันก็ยังรู้มันก็ยังไม่หลุดไงคนที่สอนน่ะ ผมท้าทั่วโลกอ่ะแต่ผมไม่ไปแข่งกับใครนะผมท้าเฉยๆ แต่ผมไม่ไปคุยกับใครหรอกไม่ไปดีเบตคนที่จะมาหาผมต้องเป็นลูกศิษย์ผมยอมผมเท่านั้นเอง จะมาสนทนาอวดอ้างความรู้กับผมนี่ผมไม่เอาผมขี้เกียจ ต้องยอมอย่างเดียวมาหาผม ได้พวกที่ฟังอยู่แหละ ยิ่งไอ้พวกน่ะครูบาอาจารย์ต้องมากราบส้นตีนผมก่อนด้วย พวกนี้ทิฏฐิมันเยอะความรู้มันเยอะถ้ามันมาเนี่ยมันเอาอีโก้มันจะมาเยอะ เออมันต้องยอมผมมโนอ่ะตัวตัวตัวตนของเขาเขาต้องยอมผมเขาต้องยอม ต้องยอมให้ผมชี้หนทางเท่านั้นเอง อ่า ต้องไม่มีอีโก้มา ต้องยอมรับ ผมไม่ว่าพระหรือโยม คุณต้องยอมอย่างเดียวถ้าคุณต้องการหลุดจากวงจรตัวนี้แล้วต้องการเห็นหลุดแล้วเห็นแจ้งกับมัน ต้องมาที่นี่ที่เดียวบนโลกใบนี้ มีผมเท่านั้น ผู้ตรัสรู้ในองค์ธรรมของพุทธเจ้าเมื่อ สองพัน กว่าปี ไม่มีในตำราการตรัสรู้ธรรมนะผมจะบอก ไม่ได้ไปศึกษาในพระไตรปิฎกนะเว้ยผมบอกไว้ก่อน เออมันตรัสรู้ในตัวเองนี่แหละ ทั้งหมด ไม่ใช่การบรรลุธรรมบอกตรัสรู้ธรรมนะ ไอ้เวรไอ้พวกนั้นมึงแค่พลิกออกมาแล้วมึงไม่มึงสว่างไปอ่ะดีแล้วมึงเป็นแค่สาวก อืม การตรัสรู้ธรรมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันต้องมีวาสนาบารมีมา และการต้องเห็นทั้งระบบลื้อขึ้นมาใหม่ ทวนกระแสทั้งหมด เห็นวงจรต่อจิ๊กซอว์ขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็ดึงคนมาออกจากมาสมมติบัญญัติมันต้องแตกฉานในอรรถธรรมเขาเรียกว่าปฏิสัมภิทญาณสี่ อันดับแรกแสดงธรรมได้พิสดาร หยิบของยากให้เป็นของง่ายสมมุติอะไรก็ได้ แล้วมีวาจาศักดิ์สิทธิ์โดยสมมุติปุ๊บเลยสะท้อนเข้าไปถึงจิตไม่ใช่มาพูดให้จำไง ผมไม่ได้พูดให้คนจำ ผมไม่ได้เอาความรู้ไปให้คนไม่ได้สิ่งที่พูดเนี่ยเอาไปเป็นความรู้อันนั้นมัน มันก็อย่างที่ผมบอก มันก็ได้แค่องค์ความรู้ มันก็ยังมีเราอยู่เหมือนเดิมอ่ะ อย่างเก่งก็ดีใจได้เวทนาแต่นึงก็ได้รู้ได้เออนี่มันเป็นความคิดเออเราปล่อยวางความคิดเราไม่โอ้โถเอ้ย เราต้องมีสติอยู่แค่นั้นแหละ มันยังไม่เห็นธรรมพวกเนี้ยที่สอนกันอยู่ทั้งโลกไปเนี่ยมันยังไม่เห็นธรรมผู้ที่เห็นธรรมจริงๆเขาไม่สอนเขาล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว ได้แต่นั่งเฉยๆใช้ชีวิตปกติไป ถ้าเป็นพระก็นิ่งๆถ้าเป็นโยมเขาก็เหลือที่เหลือเขาก็ใช้ชีวิตไป อืม สอนไปมันก็ผิดหูเขาอ่ะ เออเพราะเขาหลงกันทั้งโลกอยู่ไปพูดมันมันขัดหูเขาหมดอ่ะ มันสวนกระแสเขา มันไม่พูดเยอะ พูดแต่ว่าหลงหลงทั้งนั้นแหละ มันอธิบายมากกว่านี้ไม่ได้ ตรงนี้ต้องเป็นอาจารย์วิทย์เท่านั้นเนี่ย ถึงพริกถึงขิงแทงไว้ทุกตัวทุกเม็ดทุกดอกมึงอยู่ตรงไหน มโนวิญญาณความหลงมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูจะงัดมึงออกมา ไอ้ญาณน่ะ ญาณที่เป็นอาสวะไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวจะเอามันขึ้นมาให้มี เดี๋ยวจะทำให้มันปรากฏขึ้น นะฮะมีทุกคนน่ะถ้าผมดึงขึ้นมาน่ะ อยู่ที่ว่าใครจะไปถึงไหนต้องตามอาจารย์วิทย์ถึงที่สุดไง เวลาธรรมะผมสอนน่ะนิดเดียวเวลาผมปลดแต่ใครจะเข้าใจ ได้ขนาดไหนระดับหนึ่งมันสว่างได้ขนาดไหน
มีมีบารมีเปล่าจ๊ะ
เอออันนี้คือความคิดนะ
จะมีบุญป่ะ
เออ อันนี้กำลังคิดเอาเองนะเออ นะฮะมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้ ตรงนี้ใครจะคิดอะไรก็ได้ไง เออ จะคิดว่าเอออาจจะโง่เอออาจจะฉลาดอาจจะเข้าใจเอออาจจะไม่เข้าใจคิดได้หมดแหละ เออเป็นคนละเรื่อง นะฮะ <laughs> สว่างเร็วสว่างช้ากันนั่นแหละ ใครไหวพริบดีอ่ะก็เร็ว ใครไหวพริบช้าก็ช้าหน่อย เออเหมือนกัน อายุขัยของคนไม่เท่ากัน การกินอิ่มเร็วอิ่มช้าการเดิน การเหินการใช้ชีวิต นะตรงนี้ต่างหาก ที่มันช้ามันเร็วมันอยู่ที่นี่ บางคนกินเร็วก็มี กินช้าผมนี่แม่งเร็วหมดทุกอย่างเลย เดินก็เร็วกินก็เร็วทำงานก็เร็วพูดก็เร็ว สติปัญญาก็เร็วผม เขาคิดแค่หนึ่งสองสามผมคิดแม่งกระโดดไปถึงยี่สิบแล้วความคิดของผมเร็วมากเลย
ไม่เป็นคน
สมองผมระบบสมองผมเนี่ยแวบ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 เลยเข้าใจอะไรได้เร็วที่สุดผมอะ
ช้า
แล้วยิ่งมีธรรมะนะมันเข้าใจมันมองภาพปั๊บปั๊บเลยบางคนจะมาอธิบายผมเนี่ยเรียนจบมาผมจบปหก ระดับปริญญาเอกนู่นมาหาผมอะ เนี่ยมาอธิบายอย่างนี้อย่างนี้ผมเนี่ยโอ้โหผมแทงทะลุแล้วเนี่ยผมรู้ว่าคุณจะสรุปผลตรงไหน ผมวิเคราะห์ เอ ไอ เลยผมอะ ผมนึกบอกว่า คนถ้ามันอยู่เหนือทุกอย่างมันจะเข้าใจง่ายมันจะมองยิ่งมีความ ความเร็วทางสมองแล้วมีคนฉลาดอยู่แล้วสติปัญญาดีอยู่แล้วทางโลกอ่ะมันก็ยิ่งทวีคูณ นะฮะ <coughs> มันอยู่สูงไง เพราะตรงนี้มันสูงสุดมันจะเห็นชัดกว่าคนอื่น คนมนุษย์ธรรมดาเขาจะไม่เห็นเพราะเขาอยู่ในนั้นอยู่ในวัฏฏะวังวนของ ระบบอยู่ มันต้องออกนอกระบบไง พ้นจากระบบแล้วเห็นระบบทั้งหมด มันถึงจะฟั่มวัฏฏะวังวนน่ะระบบคือวงกลมนั่นแหละ คือโลกนั่นแหละ นะ โอเคคลิปนี้เผยแพร่ไหม